พวกเราชาวเกษียณสำราญนะคะในทีม English with Love ค่ะ เรานัดเจอกันที่ Mom Tik Camp นะคะ วันนี้มาดูนะคะ เรานัดกันมาทานเที่ยง นัดกันมาทานเที่ยงค่ะ ดูนะคะว่าวันนี้เราทานอะไรกันบ้าง แล้วใครมาบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมีหลักฐานนะคะ เริ่มนะคะวันนี้ท่านประธานมาค่ะ ท่านประธานมานะคะ
ดีค่ะ
นี่แม่ แนะนำตัวค่ะ
รุ่งทิวาธราวันค่ะ หรืออ้อยนะคะ
แม่อ้อยนะคะจากจังหวัดอะไรคะ
อ้อยค่ะ มหาสารคามค่ะ
มหาสารคามค่ะ นี่นะคะ วันนี้เราใส่เสื้อทีมค่ะนางงามค่ะ ใส่เสื้อทีมนะคะ English with Love ค่ะ นี่แม่แนะนำตัวค่ะ
สมควรค่ะ นาดูน
จากนาดูนนะคะ
จากนาดูนจ้ะ
สวัสดีค่ะ แม่จีบ้านไผ่ค่ะ
แม่จีบ้านพาย
สวัสดีค่ะแม่แองร้อยเอ็ดค่ะ
แม่แอ่งร้อยเอ็ดค่ะ นี่พี่หมูนะคะ ลูกเขยนะคะ ลูกเขย English with Love ค่ะ พี่หมูนะคะ เจ้าของสถานที่วันนี้ค่ะ นี่พี่นัทค่ะ พี่นัทก็เป็นลูกเขยค่ะ ท่านประหลัดนะคะ จากร้อยเอ็ดค่ะ นี่เดี๋ยวมาดูนะคะ โอ้โหบรรยากาศบ้านมัมติ๊ก บ้านแม่ติ๊กนะคะ น่าอยู่มาก น่าอยู่มากนะคะ วันนี้พวกเรามาทานเที่ยงกัน โอ้ยอาหารเยอะแยะเลยค่ะ
เยอะแยะเลยค่ะ
วันนี้มีอะไรบ้างคะ
อ๋อ วันนี้มีส้มจากชุมแพค่ะ
แม่อ้อย มีส้มจากชุมแพ
มีส้มจากชุมแพนะคะ มีกล้วยจากไหนนะแม่ จากเชียงคาน
มีกล้วยจากเชียงคาน
มีขนม
อันนี้ของแม่แองค่ะ จากอะไรบ้างคะแม่แอง
เขาเรียกอะไรนะปังย้อยจากร้อยเอ็ดค่ะของขึ้นชื่อร้อยเอ็ดค่ะ
ปัง
ของขึ้นชื่อร้อยเอ็ด
ใช่ค่ะอันนี้มะขามหวานจากบุรีรัมย์ค่ะ
มะขามหวานจากบุรีรัมย์แกะเปลือกแล้วนะคะ
มีกรอบจากมหาสารคามค่ะ มีกรอบค่ะอร่อยอร่อยค่ะ
มีกรอบมหาสารคามโอ้ยน่าอร่อยอร่อย
แล้วก็ ขนมเทียนแก้วจากมหาสารคามแต่เป็นนึ่งที่ชุมแพนะคะ
อันนี้ <laughs> นี่มีขนมจีนด้วยค่ะวันนี้
แหนมคลุกค่ะ
มีแหนมคลุกค่ะ มีข้าวโพดนะคะ โอ้ยอาหารเยอะแยะ นี่มัมติ๊กตัวจริงค่ะ แนะนำตัวด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Mom Tik ค่ะ
มัมติ๊กนะคะ นี่เจ้าของ สถานที่ English with Love นะคะ
English with Love
ที่มัมติ๊กอำเภอนาเชือก
เดี๋ยวโชว์อันนี้หน่อย
อาหารชั้นสูง
โอ้ยอาหารชั้นสูงมาค่ะ อันนี้แม่ควร
อาหารชั้นสูงมีไข่มดแดง
ว้าว
ไข่มดแดง
กับแม่เป้ง
กับแม่
ค่ะ
ค่ะกับแม่เป้งนะ
เป
เดี๋ยว้ตอนเย็นตอนเย็นจ้า
ง <laughs> ตอนเย็นค่ะ อันนี้อาหารชั้นสูงค่ะไข่มดแดงนะคะอันนี้ไข่
บางส่วน จ้าจ้า
จากสวนค่ะ
มดแดง จากสวนของแม่สมควรนะคะ ว้ายมีแต่อร่อยอร่อยทั้งนั้นค่ะ อันนี้ผักไฮโดรโปนิกของสวนแม่สมควรด้วยค่ะแม่ติ๊กอันนี้อะไรคะแม่ติ๊ก
อ๋ออันนี้น้ำยาขนมจีน
อันนี้น้ำยาขนมจีน ใครทำคะพี่หมูหรือเปล่า
อันนี้แม่บ้านทำ
แม่บ้านทำอ๋ออันนี้พี่หมูทำอ๋อหนึ่งเมนูค่ะ อันนี้จากพี่หมูทำนะคะ กล้วยบวชชีค่ะ นี่กล้วยไข่อร่อยมากค่ะ วันนี้พี่หมูอร่อยมากค่ะ นี่พี่หมูเป็นคนทำค่ะ อร่อยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าวันนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะ ของคณะเกษียณสำราญ English with Love นะคะ ไปกับพวกเรานะคะ อย่าลืมติดตามค่ะ ตอนนี้เรายังอยู่บ้าน Mom Tik นะคะ หลังจากเรารับประทานอาหารเที่ยงเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าเรามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้เข้ามานั่งเล่นในบ้านค่ะ เปิดแอร์เย็นๆเพราะว่าข้างนอกยังแดดร้อนอยู่ค่ะ ดูนะ น่าอยู่ค่ะบ้านแม่ติ๊กสวย เหมาะสำหรับผู้เกษียณใช่ไหมคะแม่ติ๊กดีไซน์บ้านเนี่ยเห็นไหมคะ เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ
อันนี้ก็เกษียณสำราญจริงๆนะ
อันนี้เกษียณสำราญจริง ๆ ค่ะ
วันที่สำราญ
เจ้าของบ้านชื่อสำราญนะคะ เนี่ย ทำคือไม่ต้องขึ้นชั้นสองเลยค่ะ เดินเข้ามา ตอนนี้กิจกรรมของพวกเรานะคะ เนี่ยอยู่ในห้องค่ะ นั่งคุยกันเมาท์มอยค่ะ วางแผนไปเที่ยวค่ะ ว่าทริปหน้าเราจะไปเที่ยวไหนกัน แล้วก็มีของกินของขบเคี้ยว
กินบ่ค่อยได้
นะคะ
ของคนเนาะ
ของกินเยอะมาก
ในบ้านไม่ตู้เห็นเป็นป้ากัน
มะม่วงน้ำดอกไม้หอมๆ
อันนี้
ป้ากันถามหา
ค่ะ
มะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ หวานนะคะ อะไรอีกคะมะขามหวานค่ะแม่แอง
มะขามหวานค่ะ
นี่ มะขามหวาน
จากที่ไหนนะแม่แอน
นะคะ
มะขาม
มะขามหวานเพชรบูรณ์ค่ะ สั่งซื้อจากเพชรบูรณ์ อันนี้พิเศษนะคะ ผลไม้
ตะขบเหรอ
เขาเรียกอะไรคะแม่แอง
หมากตะกบค่ะ
หมากตะขบนะคะ เนี่ยหากินยากนะคะ ผลไม้ชนิดนี้
จริงๆแล้วแพ้นะมันดกหลาย
เราดื่มชากาแฟค่ะ แล้วก็นั่งคุยกันนะคะ
เขาเรียกว่าเก็บ
ตามภาษาค่ะ เกษียณสำราญเมาส์มอยกันค่ะ บางคนก็นอนพักผ่อนค่ะ
แม่ไปหา
เขาเรียกว่าอะไรจะได้ป้ายด้วย
บรรยากาศยามเช้าค่ะ ก่อนที่เราจะแยกย้ายกันนะคะ จาก Mom Tik Camp กิจกรรมยามเช้าที่พวกเราสนุกสนานคุยกันค่ะ ตามภาษา วัยเกษียณสำราญนะคะ ถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูป
ชิดเข้าไปอีกหน่อยแหมถ้าอยากจะใกล้ๆกันนะพี่ได้ไม่ว่าหรอก เจ้าถอดแว่นด้วย ยัง
แสดงว่า
เออน่ะถอดเลยน่ะ
ห้ามอยู่ทางนี้
ยังวิ่งอยู่มันยังไม่เข้าฝั่ง ดูเหมือนคนรักกันหน่อยใกล้ชิดกันหน่อย เออ สุดยอด
มาเด้อมามามา